เบอร์ลิน 30 เมษายน 1945 ข้างบนพื้นดินคือหายนะ โซเวียตกำลังยำเมืองหลวงของไรช์ที่ 3 จนเละเป็นโจ๊ก เสียงปืนใหญ่ดังเหมือนฟ้าร้องไม่หยุด แต่ลึกลงไปใต้ดิน ในฟิวเรอร์บังเกอร์มันกลับเงียบ เงียบแบบน่าอึดอัด อดอล์ฟ HITler รู้ตัวแล้วว่าเกมจบเหรียญหมดตู้ปิด อุดมการณ์ที่แกปั้นมากับมือกำลังจะสลายไปพร้อมกับชีวิตแก แกเพิ่งแต่งงานกับเอวาบราวน์ไปหมาดๆนะ ในสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยนะ แกตัดสินใจจะไม่ยอมให้โซเวียตจับตัวได้เด็ดขาด แกมีสองทางเลือกไซยาไนด์หรือกระสุน สุดท้าย แกเลือกทั้งคู่กันเดี๋ยวสุดๆ แต่หลักฐานส่วนใหญ่ชี้ว่าการปลิดชีพเกิดขึ้นจากกระสุนปืน ปืนกระบอกนั้น waltherppk 7.65 มิลลิเมตรสีเงิน ที่รายงานว่าสลักลวดลายอย่างสวยงาม บางแหล่งก็บอกว่าเป็นสีดำ แต่ส่วนใหญ่ยืนยันว่าเป็น PPK ในขณะที่เอวากัดแคปซูลไซยาไนด์ HITler ก็ยกปืนพกขนาดเล็กที่ดีไซน์มาเพื่อผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จ่อขมับขวาของตัวเองแล้วเหนี่ยวไก เสียงปืนนัดเดียวดังปังในห้องแคบๆนั้น มันคือเสียงที่ยุติสงครามโลกครั้งที่ 2 ในยุโรปอย่างเป็นทางการ มันคือเสียงปิดฉากอุดมการณ์ที่สังเวยชีวิตคนเป็นหลายสิบล้านคน ความย้อนแย้งมันอยู่ตรงนี้ ปืนที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการรบในสมรภูมิ ไม่ได้ใช้ยิงข้าศึก แต่กลับถูกใช้ในปฏิบัติการที่สำคัญที่สุด คือการสังหารตัวอุดมการณ์นั้นทิ้งไปพร้อมกับเจ้าของ มันคือการฆ่าตัวตายที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาล